ครับสำหรับแฟนฟุตบอลโดยเฉพาะสาวกบาร์เซโลนานะครับตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์แอดแล้วนะครับเข้ามาพูดคุยกันแบบเรียลไทม์พร้อมกิจกรรมเร้าใจลุ้นรับของรางวัลมากมายครับเพียงค้นหาใน ไลน์พิมพ์ @KWANFCB @ขวัญ FCB หรือจะสแกน QR Code ก็ได้แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดเลย
สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับอัปเดตข่าวสารของสโมสรในวันที่ 26 มิถุนายน 2563 วันนี้ก็รวบรวมรายละเอียด detail เกี่ยวกับดีลของอาตูเมโลและมิราเดมปานิชระหว่าง 2 สโมสรบาร์เซโลนากับยูเวนตุสเอามาฝากให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับวันนี้เราจะคุยเรื่องในเชิงฟุตบอลนะเนื่องจากดีลนี้เนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นเกือบจะ 100% แล้วเรามาลองดูซิว่าการที่ได้ปานิชมาเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับบาร์ซ่ายังไงแล้วเสียอาตูไปจะกระทบมากน้อยขนาดไหนนะครับตัดเรื่องอคติตัดเรื่องอารมณ์ออกไปก่อนวันนี้เนื่องจากเราอยู่กับปัจจุบันนะครับในเมื่อมีนักเตะใหม่เข้ามาเราก็จำเป็นจะต้องก้าวเดินกันต่อไปสู้เท่าที่มีนะแล้วก็เรื่องของดีลอื่นๆด้วยนะครับอนาคตแนวทางของสโมสรว่าจะดำเนินไปในทิศทางไหนโอกาสของบรรดาผู้เล่นนักเตะเยาวชนจะเป็นยังไงวันนี้รวบรวมมาฝากทั้งหมดเลยเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนใครที่มีอาการปวดหลังปวดเอวปวดเข่าขอแนะนำครับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์นะครับแฟนเพจห้างขายยาจอมทอง LINE @CTH123 แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ครับ 029841812 ก็ผลิตจากสมุนไพรแท้ 100% นะครับรับประกันความปลอดภัยน้องๆที่สนใจสามารถสั่งไปซื้อไปให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ นะอ่ะมาลุยข่าวของเรากันเลยนะครับก็ หน้าหนึ่งจากหนังสือพิมพ์สปอร์ตครับขึ้นพาดหัววันนี้ว่า super trade การแลกเปลี่ยนที่ สุดยอด นะครับเป็นการบอกเปิดเผยรายละเอียด detail ต่างๆในดีลของอาตูและปานิชนะซึ่งทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับผู้สื่อข่าวคนดังของสกายอิตาเลียเขาก็โพสต์ใน Twitter เรียบร้อยว่าอาตูเนี่ยตอบรับข้อเสนอจากทางยูเวนตุสแล้วก็จะ swap deal กับทางปานิชนะ Here we go เป็นประโยคติดปากของโรมาโน่นะครับที่เขาใช้ในเชิงสัญลักษณ์ยืนยันว่านักเตะคนนั้นๆเนี่ยจะย้ายทีมแล้วนะก็สัญญาของอาตูครับจะเซ็น 5 ปีกับยูเว่รับค่าเหนื่อย 5.2 ล้านยูโรบวก add-on อีก 0.3 ล้านยูโรก็รวมกันคือ 5.5 ล้านยูโรขณะที่มิลาเลมปาเนชจะเซ็นสัญญากับบาร์ซ่า 4 ปีรับค่าเหนื่อยปีละ 7 ล้านยูโรไม่มี add-on ยูเว่จะจ่ายค่าตัวให้อาตู เป็นจำนวนเงิน 70 ล้านยูโร ในขณะที่บาร์ซ่าจะจ่ายค่าตัวปานิชกลับคืนไป 60 ล้านยูโร เหลือส่วนต่างที่บาร์ซ่าจะได้รับเป็นเงินสด 10 ล้านยูโร หลายคนสอบถามเข้ามาว่า ทำไม บาร์ซ่าถึงต้องซื้อปานิชด้วย คือขายอาตูให้ยูเว่อย่างเดียวไม่ได้หรอ แล้วเอาเงิน 70 ล้านยูโรที่ได้เนี่ยไปซื้อนักเตะคนอื่น ไม่ได้ครับ เนื่องจากเป็นข้อตกลงของทั้งสองฝ่าย จริงๆเนี่ยเรามาลองคิดตามหลัก อาตูไม่มีทางที่ค่าตัวถึง 70 ล้านยูโรแน่นอน ผมให้มากสุดคือ 50 ล้านยูโร บาร์ซ่าซื้อมาเนี่ย จากเกรมิโอ 30 ต้นๆนะครับ แล้วฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ย มีแนวโน้มว่าจะสามารถพัฒนาต่อได้ก็จริง แต่ว่ามันก็ยังไม่แบบเปรี้ยงปร้างขนาดนั้น เต็มที่ผมให้ 50 ในขณะที่ปานิชเองเนี่ย ผมให้เต็มที่ก็ประมาณ 40-50 ล้านยูโรเช่นกัน มันไม่มีทางสูงถึง 60 ล้านยูโร แต่การที่มูลค่า ค่าตัวมันไปสูงขนาดนั้น เพราะมันเป็นการตกลงนอกรอบครับ ทั้งสองสโมสรเนี่ยพยายามตั้งค่าตัวให้มันดูโอเวอร์เพื่อที่จะได้เอาไอ้ตัวเลขนั้นเนี่ยมาใส่ในบัญชีของสโมสรเป็นการปรับสมดุลทางการเงิน เป็นผลดีในเชิงธุรกิจกับทั้งบาร์ซ่าและยูเว่เอง ทั้งสองสโมสรนะครับมีผลประโยชน์ร่วมกัน มันก็เลยต้องตั้งค่าตัวเอาไว้สูงๆนะมันเป็นข้อตกลงที่คุยกันเอาไว้แล้ว บาร์ซ่าไม่สามารถหักหลังด้วยการรับเงิน 70 ล้านยูโรแล้ว ไม่ยอม เซ็นกับปานิชทำไม่ได้นะครับ เนื่องจากคุยกันมาแล้วนะดีลนี้ถามว่าในเชิงธุรกิจเนี่ย ถือว่าเป็นสุดยอดดีลนะครับในเชิงธุรกิจนะตัดเรื่องของฟุตบอลไปก่อน ในเชิงธุรกิจนี่คือสุดยอดดีล นะหลายคนตั้งข้อสังเกตสอบถามเข้ามาว่า detail รายละเอียดเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับ คือมี account ใน Twitter เขาเขียนเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ชื่อ account ว่า Swiss Ramble เป็น บล็อก นะบริษัทจากสวิตเซอร์แลนด์ที่ทำ เรื่องราวเกี่ยวกับ ธุรกิจฟุตบอล นะครับเรื่องของ Financial เรื่องของการเงินนู่นนี่นั่นเขาเขียนรายละเอียดเอาไว้ ใครที่อยากอ่านแบบเจาะลึกเนี่ยเขาเขียนเอาไว้โอ้โหลง detail เลยว่าในปีนี้แต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีนะบาร์ซ่ายูเว่การปล่อยอาตูปาเนชมี income เท่าไหร่นะมียอดการขายเท่าไหร่ ยอดการซื้อเท่าไหร่ ได้กำไรขาดทุนปีงบประมาณเท่าไหร่นู่นนี่นั่น ละเอียดมากๆเนี่ยครับเขียนมาเป็น paper เลย ยาวเหยียดนะแต่ ผมขออนุญาตสรุป ให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ การ แลกเปลี่ยนดีลครั้งนี้ของบาร์ซ่าและยูเว่ทั้งสองสโมสรสามารถเอาจำนวนเงินที่ขายนักเตะได้เนี่ย เอามาโปะ ในบัญชีของสโมสร บาร์ซ่าสามารถเอาเงิน70ล้านยูโร ที่ระบุไว้ว่าเป็นค่าตัวของอาตูมาโปะเข้าบัญชีสโมสรยูเวนตุส เอาตัวเลข60ล้านยูโรที่ขายปานิช มาโปะ ในบัญชีสโมสรแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยยูเว่จะจ่ายให้กับบาร์ซ่าเพียงแค่10ล้านยูโรเท่านั้นแต่มันคือการหลอกครับมันคือการหลอกทำบัญชีได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งบาร์ซ่าและยูเว่เนื่องจากพอ หักลบคำนวณทุกอย่างแล้วเรื่องของค่าตัวเรื่องของระยะเวลาสัญญาหักลบเกี่ยวกับ รายละเอียดเรื่องของกฎ Financial Fair Play บัญชีของทั้งบาร์ซ่าและยูเวนตุสตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมปีที่แล้วจนถึงวันที่30มิถุนายนปีนี้จะแสดงตัวเลขว่าทั้ง2ทีมมีผลกำไร60ล้านยูโรเดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะมาอธิบายเรื่องนี้อย่างละเอียดนะครับแต่ถ้าใครที่อยากอ่านก่อนเนี่ยเข้ามาดูใน Account Twitter นี้ได้เลย Sweet Rumble นะครับเขาเขียนเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้ว นะนี่คือเชิงธุรกิจทั้งสองสโมสรจะได้รับกำไรในปีงบประมาณที่ผ่านมา60ล้านยูโร นะตัวกลางในการชักจูงอาตูเมโล เวลานักเตะจะย้ายทีมเนี่ยหลายๆครั้งเขาต้องไปสอบถามถึงความคิดเห็นของไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะหรือรุ่นพี่ที่ให้ความเคารพให้ รู้จักกันเป็นการส่วนตัวว่าสโมสรที่กำลังจะย้ายไปอ่ะเป็นยังไงบ้างข้อเสนอแบบนี้โอเคหรือเปล่าไปถามคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อนนะครับซึ่งอาตูเนี่ยไปถามดานิเอลเวสครับรุ่นพี่ร่วมชาติบราซิลแล้วก็เคยย้ายจากบาร์ซ่าเนี่ยไปเล่นให้กับ ยูเวนตุส ก็อาเวสเป็นคนให้คำแนะนำอาตูนะครับเกี่ยวกับการย้ายทีมครั้งนี้จนสุดท้ายอาตูก็ตัดสินใจได้ว่าโอเคไปยูเวนตุสเนี่ยมันก็ ไม่ได้เสียหาย เขาได้รับการการันตีเรื่องของโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงเงินค่าเหนื่อยก็ได้มากกว่าบาร์ซ่า3เท่า อะไรอีกต่างๆสัญญาก็ได้ระยะเวลายาว5ปี นะครับก็ดานิเอลเวสคือผู้อยู่เบื้องหลัง ในดีลนี้ด้วยส่วนหนึ่งจากการเปิดเผยของเคราดโรเมโลผู้สื่อข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงของ RAC1 อาเวส มีความขัดแย้งกับบอร์ดของโจเซฟมาเรียบาโตเมลนะครับตอนนั้นเนี่ยนักเตะอยากจะอยู่ต่ออยากจะต่อสัญญาแต่กลายเป็นว่า บอร์ดบาโตเมลไม่ยอมมอบสัญญาฉบับใหม่ให้ก็ไม่แปลกที่เขาจะแนะนำอาตูแบบนั้น นะครับหลายคน กำลังเข้าใจผิดว่าโอ้อาตูไม่หนักแน่นนี่หว่า เห็นค่าเหนื่อยล่อตาล่อใจได้มากกว่า3เท่าก็ตัดสินใจย้ายซะแล้ว ทำไมไม่ปฏิเสธไปล่ะในเมื่อสโมสรบังคับไม่ได้ คุณก็ปฏิเสธไปสิยืนกรานเลยปฏิเสธเลยว่าไม่ย้ายแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยสโมสรมันก็จะขาดทุนแล้วคนที่จะต้องจ่ายเงินเข้าสู่คลังของบาร์ซ่าเนี่ยคือทีมงานของบาโตเมล ผมถามหน่อยว่า ถ้าอาตูทำแบบนั้นเนี่ย ถ้าเขายอมแข็งข้อ กูไม่ย้าย กูจะอยู่บาร์ซ่า กูไม่ย้าย ต่อให้นักเตะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมทีมคนอื่น ได้รับการสนับสนุนจากแฟนบอล แล้วอาตูได้อะไรอะครับ นะสุดท้ายคนที่อึดอัดสุดท้ายคนที่ต้องเสียใจกับการกระทำ นะอาตู แฟนบอลอาจจะได้ความสะใจแต่ในเรื่องของฟุตบอลอาตูได้อะไรอะ ต่อไปมันจะมองหน้ากันไม่ติดเปล่าๆคือการย้ายออกไปในครั้งนี้เนี่ย แม้ว่า มันจะเป็นการผิดใจกันในเบื้องต้นแต่ผมเชื่อว่า ถ้าเกิดเปลี่ยนบอร์ดบริหารเมื่อไหร่ ก็สามารถไปดึงเอาอาตูกลับมาร่วมทีมได้ในอนาคตมันสามารถทำได้แต่ถ้าอาตูแข็งข้อตอนนี้เลยไม่ไปยังไงก็ไม่ไป มันกระทบกับตัวเขาเองครับ นะบอร์ดมันอาจจะไปล็อบบี้กับกิเก้เซเตียนบอกว่าอย่าให้โอกาสนักเตะลงสนามหลังจากนี้ให้ดองไปยาวๆจนกระทั่งหมดสัญญามันสามารถทำได้ครับเพราะอำนาจมันอยู่ในมือมันเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าบอร์ดของบาโตเมลเนี่ยมันทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีขนาดไหนก็ตามคือมันไม่มีประโยชน์กับตัวอาตูครับเพราะฉะนั้นเขาตัดสินใจไปยูเว่โอเคไปยูเว่เอาก็ได้ลงเล่นต่อเนื่องได้เป็นตัวจริงเดี๋ยวกูพิสูจน์ตัวเองอะว่ากูมีดีพอเป็นการตอกหน้าบอกในยุคของบาโตเมลเอาให้มันรู้ซึ้งไปเลยว่าเฮ้ยมึงไม่ควรขายกูในเชิงของธุรกิจนะ คือถ้าขายออกไปในเชิงฟุตบอลเนี่ยการจะปล่อยนักเตะถ้าเกิดว่าอ่ะโอเคขายเพราะว่าเล่นไม่ดีขายเพราะว่าเล่นไม่ออกขายเพราะว่าไม่มีพัฒนาการขายเพราะว่าแบบ เข้ากับทีมไม่ได้อันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เข้าใจได้แต่ การปล่อยอาตูไปครั้งนี้มันคือขายเพื่อเอาเงินมาโปะบัญชีสโมสรทั้งที่อาตูมี potential ที่จะสามารถเติบโตขึ้นไปเป็นนักเตะที่เก่งได้เนื่องด้วยอายุของเขาเนื่องด้วยพัฒนาการของเขาอันนี้คือสิ่งที่แฟนบอลหลายต่อหลายคนไม่โอเคแต่เราทำอะไรไม่ได้ครับ ตัวอาตูก็ทำอะไรไม่ได้ นะเปรียบเหมือนกับเราอยู่ที่ทำงานแล้วหัวหน้าแม่งมาบอกเฮ้ย เอ็งลาออกเถอะ เอ็งลาออกเถอะเอ็งอย่าอยู่ต่อเลยเอ็งลาออกเถอะช่วยหน่อยช่วยบริษัทหน่อยลาออกเถอะแม่งมาพูดทุกวันแบบเนี้ยลาออกเถอะมึงช่วยหน่อยช่วยหน่อยลาออกเถอะช่วยหน่อยลาออกลาออกเป่าหูเราทุกวันแล้วมันมีบริษัทอื่นเข้ามาติดต่อบอกว่าเฮ้ยคุณมากับเราเนี่ยนะเดี๋ยวเราให้คุณเป็นตัวหลักในโปรเจกต์เลยเดี๋ยวเราให้เงินเดือนคุณมากกว่าที่เก่า3เท่าเลย คุณเอาไปเลยแล้วหัวหน้ามันก็ยังกรอกหูอยู่เฮ้ย ไปเถอะมึงไปเถอะมึงลาออกเถอะมึงไปเถอะเป็นผมผมไม่อยู่ครับ ผมก็ไปครับ ผมเข้าใจความรู้สึกอาตูนะผมก็ รู้แหละว่ามีน้องๆหลายคนที่แบบยังไม่เข้าใจเหตุผลตรงจุดนี้ว่าทำไมอาตูถึงต้องตอบรับอ่ะลองเปรียบเทียบนะลองฟังจากสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดดู นะครับอันนี้คือเบื้องหลัง คนที่นำพา อาตูให้ไปอยู่กับยูเวนตุสนะครับจากการรายงานจากสื่อต่างๆณเวลานี้คิดว่าจะมีการประกาศ Official นะครับเกี่ยวกับดีลนี้อย่างเป็นทางการเนี่ยภายในวันเสาร์แล้วหรือวันอาทิตย์นี้นะครับ27 28 มิถุนายนนะครับหรืออย่างช้าที่สุดเนี่ยคือภายในสัปดาห์หน้าแต่ต้องก่อนวันที่30 มิถุนายนคือเหลือระยะเวลาเพียงแค่4 วันเท่านั้นเพราะว่าทั้งสองสโมสรต้องรีบปิด นะ ปีงบประมาณของตัวเอง นะครับแต่ว่า อาตูก็จะยังอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปจนจบซีซั่นปานิชจะยังอยู่กับยูเว่ต่อไปจนจบซีซั่นแล้วก็จะยังคงมีส่วนร่วมกับทีมนะครับ จะไม่มีใครที่แบบโอ้โหโดน drop เป็นตัวสำรองยาวจนย้ายทีมสโมสรจะไม่ทำแบบนั้นจะยังคงส่งให้ลงสนามอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิม นะอันนี้คืออัปเดต เกี่ยวกับดีลนี้ นะครับกระแสในโลกโซเชียลบาโตเมลเอาแน่นอนครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานี่ขึ้นเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งในโลกออนไลน์ใน Twitter เลย นะบาโตเมลเอาบาโตเมลเอาซึ่งผมก็ ไม่เห็นด้วยหรอกครับกับดีลนี้แต่ในเมื่อ มันทำอะไรไม่ได้แล้วครับเราต้อง เดินหน้าต่อไปเราต้อง ลุยกันต่อไปกับมิลาเลมปานิชก็ปานิช นะคือ มองในเชิงเหตุผลด้านฟุตบอลทักษะการเปิดบอลยาว นะการยิงจากแถว2นี่คือสิ่งที่บาร์ซ่าขาดอยู่เราบ่นกันทุกเกมว่าโอ้มึงเคาะบอลอยู่นั่นแหละเข้าไปในกรอบเขตโทษนะมึงไม่ยิงนอกกรอบบ้างเลยเจาะไม่เข้าก็ลองยิงดู ใครที่ยิงนอกกรอบได้ในทีมบาร์ซ่าชุดนี้อาจจะมีราคิติชแต่ซีซั่นนี้เพิ่งยิงไปลูกเดียวในเกมนัดล่าสุด นะยิงไกลแต่ละครั้งเนี่ยด้วยวิสัยทัศน์ ที่ร่างกายมันโรยลงไปเนี่ยมันก็ทำได้ไม่ดีเหมือนแต่ก่อนแล้วลิโอเนลเมสซี่ ก็อาจจะมีแต่เมสซี่ก็ต้องเป็นคนที่แบบต้องมีมุมจริงๆนะถึงจะสามารถแบบปั่นด้วยซ้ายได้การยิงแบบแถว2เต็มข้อ ยิงเอาแบบเอามันน่ะบาร์ซ่าไม่มีนะครับแล้วนี่คือทักษะเด่นของปาเนชการจ่ายบอลจากแนวลึก ตักข้ามหัวแนวรับคู่แข่ง ถามว่าบาร์ซ่ามีใครทำได้ในทีมชุดนี้ เราอาจจะเคยได้เห็นจาก เซคิโอ บุสเกตแต่นานๆจะมาครั้งหนึ่งส่วนใหญ่คนที่ทำก็คือเลโอเนลเมสซี่ครับ นะ2แล้ว ทักษะการเปิดมุมนะการเตะมุม ทุกวันนี้ใครเตะมุมครับ ลิโอเนลเมสซี่ พอพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยมันก็จะมีแต่ชื่อของเมสซี่เมสซี่เมสซี่เข้ามา ดังนั้นการได้ปานิชเข้ามาไม่ว่าจะเป็นลูกนิ่งเปิด นะลูก set piece ลูกเตะมุม ลูกยิงจากแถว2เราสามารถหวังพึ่งจาก ปานิชได้อันนี้คือประโยชน์ด้านฟุตบอลนะครับเราตัดเรื่องอารมณ์ออกไปก่อนให้มองนะผมไม่รู้ว่าพูดแบบนี้ผมจะโดนถล่มหรือเปล่าแต่ผมกำลังมองในมุมมองข้อดีส่วนข้อเสียเป็นสิ่งที่เราทราบกันว่าอายุ ปานิชมาบาซ่าอาจจะเล่นได้เต็มที่มากสุดคือ 2-3 ปีในขณะที่อาตูยังเล่นได้ยาวๆเป็น10 ปีนี่คือความแตกต่างนี่คือข้อเสีย แต่ เราลองคิดอีกมุมหนึ่งครับเอาถ้าเกิดว่า ปานิชเล่นกับบาซ่า3 ปีจนถึงปี 2023 แล้วจนถึงตอนนั้นเนี่ย อาตูอายุ 25 26 27 เข้าสู่วัยพีคแล้วอาตูเด่นจริงๆอาตูเก่งจริงๆผมเชื่อว่าสุดท้ายเดี๋ยวบาซ่ามันก็ไปซื้อกลับมาเองอะค่าตัวเท่าไหร่ไม่ต้องไปสนใจ นะยังไงถ้ามันเก่งจริงเดี๋ยวบาซ่าซื้อกลับมาเองไม่ต้องห่วง อันนี้คือประโยชน์ที่เรามองเห็นในตัวของมิราเลมปาเนชเมื่อวานนี้ผมพูดใน siamsport เจาะประเด็นกับเพื่อนๆไปแล้วนะครับก็ ลองไปรับฟังดูได้ นะเดี๋ยวไว้เซ็น Official เมื่อไหร่เราค่อยมาเจาะลึกนะครับผม มีความคิดเห็นจาก แฟนยูเว่คนหนึ่งนะครับ เขาเข้ามาคอมเมนต์ในเพจนะขออนุญาตไม่เอ่ยนามเขาบอกว่า เรื่องของอายุเนี่ยเหมือนว่าบาร์ซ่าจะขาดทุนในดีลนี้แต่ในเชิงของเทคนิคฟุตบอลเนี่ยบาร์ซ่าได้กำไรมากๆการวางบอลยาวการยิงไกล killer pass ฟรีคิกเตะมุมปานิชมีทุกอย่างเทคนิคพวกนี้ไม่เกี่ยวกับอายุด้วยซ้ำทำไมแฟนบาร์ซ่าหลายคนทำเหมือนกับเอาทองไปแลกกับหินผมเนี่ยแฟนยูเวนตุสผมเศร้านะปานิช ขอให้นายโชคดีกับสโมสรใหม่ เขาบอกว่าส่วนตัวผมเนี่ย ผมถามเขาว่าเนี่ย ผมก็เห็นว่าแฟนยูเว่เนี่ยมีหลายคนที่ไม่โอเคกับดีลนี้ใช่หรือเปล่า นะครับ แฟนท่านนี้เขาก็ตอบบอกว่าส่วนตัวเนี่ยผมเหมือนกับคนที่เคยแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแล้วต้องแยกจากกัน นะ ผู้อำนวยการของยูเว่ยังเคยบอกว่าเป็นดีลที่ยูเว่ประสบความสำเร็จแต่ก็เสียดายปานิชเพราะว่าในเชิงเทคนิคฟุตบอลเนี่ยถือว่าเสียไปเยอะเลยนะเสียเยอะกว่าได้แฟนฟุตบอลยังถามกันอยู่เลยว่าคุ้มใช่ไหมเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ติดตามดูฟอร์มของอาตู นี่คือความคิดเห็นจากแฟนยูเวนตุสที่เขามองว่าเฮ้ยยูเว่ก็ไม่ได้ประโยชน์แบบ 100% นะเพราะว่าได้อาตูไปเนี่ยพัฒนาต่อ ต้องพัฒนาต่อแล้วเขาไม่รู้ด้วยว่าอาตูจะอีกใช้เวลาอีกกี่ปีในการพัฒนาฝีเท้า นะครับ ต้องใช้เวลากี่ปีเอาไปเนี่ยยังต้องให้ทุกอย่างมันลงตัวกว่าอาตูจะปรับตัวได้แต่ปานิชเผลอๆมาแล้วเขาเล่นได้เลยเขาไม่ต้องรอไม่ต้องปรับตัวอันนี้คือมุมมองในเชิงฟุตบอลเพราะฉะนั้นอยากจะให้เราเนี่ยลองมองหลายๆมุมดูนะครับเข้าใจคนที่แบบก็ไม่โอเคแต่ว่าผมว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียปะปนกันไป นะครับกระแสบาโตเมลเอาก็เต็ม Twitter ไปหมดเลยตอนนี้นะอ่ะนี่คือเรื่องของอาตูเมโลอีก2คนครับที่กำลังจะพิจารณาปล่อยออกก็คืออาโตโรวิดาลแล้วก็อีวานดาคิติชอันนี้ก็เป็นเหตุผลเชิงฟุตบอล บาร์ซ่าต้องการลดช่วงอายุของผู้เล่นภายในทีมนะครับ2คนนี้ ราคิติช32 วีดาล33 ก็ จะโดนปล่อยออกเพื่อลดค่าเฉลี่ยของอายุนักเตะภายในทีมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือการลดเพดานค่าเหนื่อย นะครับ ราคิติชรับอยู่ 230,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์วีดาลรับอยู่ 155,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ถ้าปล่อย2คนนี้ก็จะทำให้ช่องว่างในเพดานค่าเหนื่อยของบาร์ซ่าเนี่ยเหลือค่อนข้างเยอะ นะครับส่วนในเคสของฟิลิเป้คูตินโญ่ตามแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือบอกว่าบาร์ซ่าไม่จำเป็นจะต้องรีบขายแล้ว นะครับเนื่องจากเราปิดงบประมาณในรอบปีที่ผ่านมาด้วยการปล่อยอาตูออกไปเรียบร้อยดังนั้น จากกำหนดเดิมที่คิดว่าจะต้องรีบขายคูตินโญ่ให้ได้ก่อนวันที่30มิถุนายนก็ไม่จำเป็นจะต้องรีบแล้วตอนนี้บาร์ซ่าสามารถพิจารณาข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาขอซื้อคูตี้ได้อย่างเต็มที่นะครับมีระยะเวลาให้เจรจากันนานเหลือเกินหรือสุดท้าย ปล่อยไม่ได้จริงๆโอกาสในการเก็บคูตี้เอาไว้ใช้ต่อในซีซั่นหน้า ก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะปล่อยราคิติชปล่อยวีดาล อาตูไปแล้วได้ปานิชเข้ามา1คน ถ้าเกิด จับพลัดจับผลูไม่มีใครซื้อ ก็ยังสามารถเก็บคูตี้เอาไว้ใช้ในซีซั่นหน้ามิดฟิลด์เราอาจจะได้เห็นเดยอง ปานิช ยืนคู่กัน นะแล้วโดยมีฟิลิเป้คูตินโญ่เป็น playmaker 3ประสานเมสซี่กรีซมันน์ซัวเรส มีริกกี้ปุชเป็น backup ตัว standby ก็ทำได้สามารถทำได้นะครับอันนี้คือ อัปเดตเกี่ยวกับดีลของคูตี้แต่ว่าก็มีหลายทีมสนใจครับนิวคาสเซิล นะ เอฟเวอร์ตันสเปอร์อาร์เซนอลโอ้ยังคุยกันอยู่หลายสโมสรเลยแต่ไม่ต้องรีบแล้วสามารถค่อยๆคุยเพื่อเอาข้อเสนอที่ดีที่สุดได้ นะครับ ส่วนเรื่องราวของการผลักดันเยาวชนเนี่ยแน่นอนครับว่าหลังจากนี้บาร์ซ่า มีนโยบายออกมาเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นการรายงานจากทางสปอร์ตเองว่า บาร์ซ่าเนี่ยได้กำชับไปทางกิเกเซเตียนนะว่าอยากจะให้ใช้พวกบรรดาผู้เล่นจากลามาเซียเนี่ยเยอะหน่อยให้โอกาสพวกเด็กๆหน่อยอันนี้สปอร์ตรายงานก็ยังมีหลายคนที่รอการขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับเปรดี้ที่เซ็นมาจากลาสมอมัสเดี๋ยวซีซั่นหน้าก็น่าจะเล่นให้กับทีมสำรองก่อนเพราะว่าน้องเพิ่งอายุ17ปีนะครับอเล็กซ์โกยาโดนี่ก็ขึ้นมาซ้อมกับพี่ๆชุดใหญ่สักพักแล้วนะเป็นปีกเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอายุ21ปีนะครับโรนัลอาราโคนี่เราก็ได้เห็นฟอร์มแล้วเซนเตอร์แบ็ก21ปีอันซูฟาตินี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ17ปีริกกี้ปุชอายุ20ฟรานซิสโกตินซาวซีซั่นหน้ามาแล้วนะครับเซ็นสัญญาล่วงหน้ามาจากบราก้าอายุ20ปีนี่ก็เล่นมิดฟิลด์ได้เล่นปีกได้แล้วก็อีกคนหนึ่งกาเลสอาเลนยา มิดฟิลด์อายุ22ที่จะกลับมาหลังจากหมดสัญญายืมตัว ก็จะมาอยู่กับบาร์ซ่าในซีซั่นหน้านั่นหมายความว่าเรามีดาวรุ่งที่พร้อมผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่หลายต่อหลายคนเยอะแยะมากมายนะครับก็ ให้เวลากับนักเตะเหล่านี้ทุกครั้งเวลาถึงช่วงของการเปลี่ยนผ่านมันก็จะต้องใช้ความอดทนสักนิดหนึ่ง นะอยู่ที่ว่าคุณจะรอช่วงเวลาเหล่านั้นได้หรือเปล่า นะอันนี้คือ เรื่องราวที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับโอ้โหวันนี้เจาะจัดเต็มเรื่องอาตูไปเยอะมากแล้วรู้สึกว่าได้ระบายอารมณ์ขอบคุณที่เข้ามารับฟังกันนะเชื่อว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย เดี๋ยวบาโตเมมันจะต้องซื้อใจแฟนบอลกลับคืน นะมันทำให้ผิดหวังจากการปล่อยอาตูเดี๋ยวมันจะต้องทำให้ประทับใจเรื่องหนึ่งเพื่อให้กระแส ในการกล่นด่ามันเนี่ย เบาบางลงผมเชื่อแบบนั้นเดี๋ยวคอยดู นะครับอ่ะก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเจอกันในทุกวันช่วงเช้าหรือว่าในระหว่างวันเนี่ยก็ติดตามทางหน้าเพจได้ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับ Channel ผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ